รู้ไหมคะว่าการทาคอลลาเจนนะคะไม่มีทางที่คอลลาเจนมันจะเข้าไปเป็นคอลลาเจนในผิวเราได้ เพราะว่าผิวของเราอะค่ะ มันมีรูที่ขนาดเล็กมากๆ แล้วคอลลาเจนนะคะมันใหญ่กว่ารูนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะเข้าผิวได้เลย เราจะต้องทาตัวเปปไทด์ที่มันสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งจนถึงปัจจุบันนะคะเขามีนวัตกรรมจนถึงขั้นว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญถ้าเกิดสมมุติว่าเราหาสารที่มันได้รับรางวัลได้เนี่ยอันนี้ยิ่งดีเลย เพราะว่าเขาจะต้องผ่านการวิจัยมาเป็นอย่างดีแล้ว แล้วเอาไปแข่งกันเพื่อที่จะหา the best มันยังไม่พอแค่นี้ค่ะ มันจะต้องดูสารที่เปปไทด์ตัวนั้นที่กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็จะต้องป้องกันการทำลายคอลลาเจนในผิวหนังเราด้วย ซึ่งปัจจุบันนะคะ เขาจะมีในส่วนของการเป็น Full Light Protection ป้องกันแสงทุกอย่างที่มันจะมาทำลายคอลลาเจนของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นแสงที่มันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือ ยู วี ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำลายผิวเราแน่ ๆ แล้วอีกตัวหนึ่งที่สำคัญสุดๆ คือตัว ไอ อาร์ หรือว่าตัวอินฟราเรดตัวเนี้ยทะลุทะลวงแบบสุดๆ จนผิวเราคือถูกทำลายจนถึงขั้น ดี เอ็น เอ เลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราสามารถป้องกันได้ทั้ง สาม ส่วนนี้ค่ะ มันจะเป็นการป้องกัน ดี เอ็น เอ damage หรือการทำลาย ดี เอ็น เอ ได้จริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองหารูปแบบทานะคะ ให้เราหาคอลลาเจนหรือว่าตัวเปปไทด์ที่มันกระตุ้นคอลลาเจนแบบเนี้ยถึงจะช่วยเราได้จริงๆค่ะ